ฮือฮาสนั่นวงการ คู่รักดาราดังอวดรูปหายากโมเมนต์หวานรอบปี อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานมากๆ และช่วงแรกๆมีโมเมนต์ที่น่ารักให้ชมอยู่อย่างต่อเนื่อง ระหว่างจันจิ จันจิรา กับมาริโอ บอกเลยค่ะว่า ถึงแม้ว่าช่วงแรกๆมีโมเมนต์หวานถี่ ต่อมาก็ไม่ค่อยมีรูปคู่เท่าไหร่ แต่พวกเขาก็ยังมีความน่ารักและสวีทกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดเนื่องในวันเกิดของมาริโอในวานนี้ สี่ ธันวาคม ทางด้านจันจิก็ได้โพสต์ภาพคู่ นาทียกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดมาริโอผ่านอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นร่ำรวยสุขภาพดี อายุยืน ดังปังปุริเย่ เรียกได้ว่าห่างหายรูปคู่ไปนานมากๆ งานนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวสนั่น